มาแล้วคู่แข่งของเครื่องเล่นเกมพกพา ASUS ROG Ally นี่คือ Lenovo Legion Go พร้อมเปิดตัว 1 กันยายนนี้ โอ้หลังจากที่ ASUS ROG Ally ออกมานะครับ เปิดราคามาดีด้วยนะครับ ก็บ้านเรานี่ขายล็อตแรกแวบเดียวหมดเกลี้ยงเลยนะฮะจนถึงตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่ามีล็อต2ออกมาไหม แต่ใครที่กำลังอยากได้เครื่องเล่นเกมพกพาที่เป็นหน้าจอขนาดเล็ก พกพาได้มีจอยสติ๊กสองข้าง แล้วเป็นเกมบน PC Windows นะครับ ตอนนี้คุณมีตัวเลือกเพิ่มอีกหนึ่งอันแล้วนะครับกำลังจะมาแล้วนะฮะนั่นก็คือ Lenovo Legion Go นั่นเอง โอ้โหทำมาเพื่อแข่งกับ ROG Ally โดยเฉพาะนะครับ สเปคใกล้เคียงกันมาก ขนาดหน้าจอใหญ่กว่ากันเล็กน้อย แบตเตอรี่เยอะกว่านิดหน่อย แล้วก็ราคาเกาะกลุ่มอยู่ในสูสีกัน เรียกว่าเป็นตัวเลือกที่เอาไว้ตัดสินใจเปรียบเทียบกันแล้วกันนะครับ เรามาดูครับ มีภาพหลุดออกมาแล้วก็มีสเปคหลุดออกมาด้วยนะครับ Lenovo Legion Go นะครับ อันดับแรกคือหน้าจอใหญ่กว่า เป็นหน้าจอขนาด 8.8 นิ้วครับ ความละเอียด Quad HD Plus นะครับ เป็นจอ IPS ขอบเขตสี 97% นะฮะ แล้วก็ DCI-P3 นะครับ หน้าจอ 8.8 นิ้วเนี่ย เป็นหน้าจอที่ใหญ่กว่า ROG Ally เพราะ ROG Ally ประมาณ 7 นิ้ว โอ้โห นี่ถ้าใครอยากได้จอใหญ่กว่าตัวนี้เลยนะครับ แล้วดูจากรูปเห็นไหมฮะ เขาสามารถถอดจอยออกด้านข้างได้ด้วยนะครับ ก็คือปลดจอยออกมา หรือเราใช้คำว่าปล่อยจอยดี ปล่อยจอยนี่มันเป็นอารมณ์แบบว่าคนเล่นเกมเขาหมดอารมณ์อะนะ ปล่อยจอย <laughs> ปลดจอยดีกว่า ปลดจอยออกจากจอได้ด้วยแล้วก็เหลือแต่จอเดียวๆนะครับ ตัวจอเนี่ย refresh rate 144 Hz เท่ากันกับ Ally เลยนะครับ ความสว่าง 500 nit ผมว่าใกล้เคียงกัน รองรับทัชสกรีน 10 จุด ชิปประมวลผลตัวเดียวกันเป๊ะเลยนะฮะ ชิปประมวลผลตัวเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ AMD Ryzen Z1 Extreme โอ้โหผมเชื่อได้ว่าเดี๋ยวจะมีอุปกรณ์ที่เป็นจอเล็กๆนะครับ เผลอๆทำเป็นเน็ตบุ๊กแบบสมัยก่อนมาไหมนะหน้าจอสัก 8 นิ้วนะแล้วก็พับมีคีย์บอร์ดเล็กๆมานะใส่ Z1 Extreme มานะฮะตัวนี้น่าจะ work มากๆ เพราะว่าจากที่เคยลอง ROG Ally นะครับ ถือว่า CPU ตัวนี้เนี่ยเร็วแรงเลยเล่นเกมได้ดีด้วยนะครับ มีแรมใส่มาให้ 16 กิกนะครับ เป็นแรม bus 7,500 LPDDR5 นะครับโอ้เรียกว่าสเปคสูงเลย ความจุก็มีให้เลือกตั้งแต่ 256 5 1 2 1 เทราไบต์เอ้ย ความจุมีให้เลือกเยอะกว่านะครับ เป็น PCI Express 4.0 NVMe M.2 ซึ่งเป็น M.2 ไซส์ 2242 ก็จะมีไซส์เล็กนิดหนึ่งเนื่องจากเครื่องเขาเล็กนะครับ แล้วก็ใส่ Windows 11 Home มาให้ด้วย ในขณะที่แบตเตอรี่เนี่ยจะให้มาเยอะกว่า เพราะว่าเขามีหน้าจอที่ใหญ่กว่านั่นเองนะครับ ก็มีพื้นที่ที่จะใส่แบตเตอรี่ได้เยอะกว่า ใส่แบตเตอรี่มา 2 เซลล์ครับ เป็นแบตเตอรี่ 49.2 วัตต์อาว แล้วก็มี Super Rapid Charge นะครับ ชาร์จเร็วของ Lenovo ด้วยนะครับ แล้วที่ตัว controller ด้านข้างนี้นะครับ พอมันถอดออกได้มันก็ต้องมีแบตเตอรี่แยก ก็จะมีแบตเตอรี่ของจอยด้านข้างอีกข้างละ 900 มิลลิแอมอุ้ยเบ็ดเสร็จรวมๆแล้วแบตเยอะกว่าเดิมเยอะเลยนะ น้ำหนักเครื่องก็น่าจะเยอะกว่าด้วยนะฮะ โอ้โห เพราะว่าพอถอดจอยได้จอยก็ต้องมีแบต มีแบตก็สามารถชาร์จจอยแยกได้ แล้วจอยไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ของส่วนกลางก็ใช้งานได้นานขึ้นนะครับ ผมว่าแบตเตอรี่ consume ของตัว Lenovo Legion Go น่าจะใช้งานได้นาน หรือว่าเล่นเกมได้นานกว่า ASUS ROG Ally นะครับ น่าสนใจเลยตัวนี้ มีพอร์ตเชื่อมต่อครบถ้วนตามที่คุณต้องการ พอร์ตเสียบรูหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร USB Type C นะฮะ ช่องเสียบ Micro SD card แล้วก็มีเป็น USB 4.0 มี Display Port รองรับ Wi-Fi 6E Bluetooth 5.2 นี่ แล้วก็มี Xbox Game Pass ให้มาด้วยนี่เหมือนกันเลย เออเขาแข่งกันนะ เป็น Legion Space Xbox Game Pass Ultimate เล่นได้ฟรี 3 เดือนครับLenovo Legion Go จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 1 กันยายนนี้นะครับ ในราคา 799 ดอลลาร์สหรัฐ คูณเป็นเงินไทยออกมาก็ประมาณ 20,000 ปลายๆ ผมว่าใกล้เคียงเลยนะฮะ ใกล้เคียงกับที่ ASUS ROG Ally ตั้งราคาอยู่นะครับ จุดที่เขาจะมาแข่งก็คือเขาจะมาแข่งกับ Steam Deck ที่ออกไปนานแล้ว ROG Ally เนาะนะฮะ ซึ่งตรงนี้แหละผมว่านะฮะ โดยรอบนี้ Lenovo จะมีผลิตภัณฑ์อื่นควบคู่มาด้วย นั่นก็คือ Lenovo Legion AR Glass เป็นแว่น AR โอ้โหเนี่ยเสียบปุ๊บเล่นเกมเป็น Display Port ขึ้นไปใช่ไหมฮะ หรือต่อ HDMI เอ้ยในรูปต่อ HDMI แล้วก็มีหูฟัง Lenovo Legion E510 เป็น Earbud เป็นหูฟังแบบมีสายนะ เออ แปลกดีนะครับ ต่อผ่าน USB นะครับ ตัวนี้ก็จะมีขายด้วยนะครับ โดยที่ตัว AR Glass 40 499 ดอลลาร์ ประมาณหมื่นกลางๆ แล้วก็หูฟัง 49.99 ดอลลาร์ เพราะว่าหูฟังไม่ใช่หูฟังไร้สายนะครับ ก็เลยราคาไม่แพงมากนะครับ เออ อีกหน่อยไม่แน่ ผมว่าเครื่องทรงนี้ไซส์ประมาณ 7-8 นิ้วอาจจะเป็นที่นิยม แล้วก็อาจจะไม่ใช่เป็นเครื่องเล่นเกมอย่างเดียว อาจจะออกมาเป็นโน้ตบุ๊กไซส์เล็ก ได้เวลาการกลับมาของเน็ตบุ๊กหรือเปล่า <laughs> นะ เพราะว่า AMD เขาก็พยายามปลุกปล้ำนะ ปลุกปล้ำให้ไอตัว Z1 Extreme เนี่ยไปอยู่ในหลาย ๆ device นะครับ ก็ถือว่าเป็นชิปตัวที่ดีเลย แล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีคู่แข่งด้วยนะครับ น่าสนใจครับ รอดูครับ ประเทศไทยเข้ามาประมาณเดือนตุลาได้มั้ง ใครสนใจรอตัวนี้เลย
ล้ำหน้าโชว์